มันให้ภาพมุมดีกว่าจริงๆเนาะ
แต่ว่ามันเลือกได้ไง
อืม
มันเลือกได้ว่า อะไรนะ เลือกแนวตั้งแนวนอน
ปีนไปหานะ
อะไรคะลูก
เด็กมันขี้อ้อน เลียไปเรื่อย เฮ้ยนิ้ว ล่อดีกว่าล่อดีกว่า
รอ โอ้โฮ มีเอฟเฟกต์เยอะแยะมากมาย
<chuckles>
ได้แค่นี้
เฮ้ย ไปไหนอ่ะ
นะ
ข้างนอกไม่ร้อนแล้วปิดแอร์ได้มั้ย
ฝนตกนะข้างนอก
ใช่
ฝนกำลังตกปรอยๆ
เย็นแล้วข้างนอก เย็นกว่าแอร์ที่เราเปิดอีก26ก็สวัสดีทุกท่านที่อยู่ในไลฟ์นะครับผ่านไลฟ์มาแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันไว้ก่อนนะครับ ไปไหนลูก
อันนี้มันเป็นของใคร มันมาวางอย่างนี้แบบ
พี่เป่าลมมาอยู่ตรงนั้นนะเห็นปะ ถาดที่เอามาใช้กับน้องไอไง อ๋อเอาออกไปล้างข้างนอก ที่ของพี่จือมันกลับบ้านไปแล้วไง
ไม่ได้เอานี้ล้าง
ล้าง
ล้างแต่อันนั้น
เออลืม ไปไหนอะเนี่ย <chuckles> มุดรูทำไม <laughs> โอ้ย มานี่ลูก นี่ <laughs> สุดยอด ก็สวัสดีทุกท่านที่อยู่ในไลฟ์นะครับผ่านไลฟ์มาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันไว้ก่อนนะครับ แมวที่ท่านเห็นอยู่ในไลฟ์ตอนนี้เป็นลูก American Shorthair นะครับที่นี่เรามี American Shorthair ตอนนี้เรามีหลายชุดนะครับมีแบบที่กำลังจะย้ายได้มีแบบพร้อมย้ายเลยสนใจพิมพ์เข้ามาสอบถามพูดคุยกันเบื้องต้นดูได้นะครับ เรารับประกันเรื่องสุขภาพให้แบบไม่จำกัดเวลานะครับ มีบริการจัดส่งทั่วประเทศแล้วก็ยินดีรับชำระด้วยบัตรเครดิตด้วย โอ้ยทำไมมันไวแท้นอ แล้วจะมุดรูทำไมอ่ะ นี่เรากำลังเล่นรถถอยหลัง ถอยหลังมากดไว้แล้วปล่อย ดึก ไอ้ตูดหมึก ขอบคุณสำหรับการกดติดตามนะครับ ผ่านไลค์มาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันไว้ก่อนนะครับ ใครมีคำถามนะครับ อยากถามเรื่องสายพันธุ์วิธีการเลี้ยงนะครับ หรือข้อจำกัดใดๆที่เข้าใจว่าตัวเองติดตรงไหนหรือเปล่าอย่างเงี้ยครับ เผื่อเราช่วยแก้ได้เราจะบอกว่าแก้ได้นะครับ แล้วที่นี่เราก็ตรงไปตรงมามากๆนะครับ ถ้ามันแก้ไม่ได้เราก็จะบอกคุณเลยครับว่าแก้ไม่ได้ อะไรแบบนั้นนะครับ ก็ผ่านมาแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันไว้ก่อนนะครับ อันแน่ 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 เอ๊ะ เอ๊ะ ก็สวัสดีทุกท่านที่อยู่ในไลฟ์นะครับ ถ่านหมดแล้ว <laughs> ถ่านเริ่มหมดแล้ว เมื่อกี้กระโดดดึงๆอยู่เลย
<chuckles> น้อง อันเนี่ยสนใจอะไรคะ สนใจอะไรคะ
ปีนขึ้นมาสองขากล้องอีกตัวหนึ่ง